ลุยอะ คือวันนี้ที่ครู เปิด TSW ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนมากอบโกยเอาเงินเอาทองไปนะแล้วก็ไปสร้างชีวิตกันเพิ่มเติมอีกนอกจากคือมันมีเครื่องมือที่วันนี้คำว่า passive income ของจริงอะที่เนี่ยมันของจริงจริงๆว่ะเพราะครูเนี่ย passive มาเจ็ดเดือนตั้งแต่เจ็ดเดือนแรกแล้วนะคะครูอะมีรายได้เข้าตลอดตลอดเลยนะคะแต่ครูคิดว่าครูจะทำอย่างไรที่จะทำให้ทุกคนได้ passive เหมือนครูจนคิดมาตลอดจนเข้าปีที่สี่นะคะเข้าปีที่สามปลายปีนะคะได้คิด TSW ออกมาแล้วคิดว่าเฮ้ยนี่คือเครื่องมือถ้าคุณเอาจริงเอาจริงนะคะ คุณแนะนำเพื่อนได้รู้จัก TSW แค่หกสิบคนคุณมีเงินล้านแล้วอะ งงไหมแค่หกสิบคนอะตัดสินใจเป็น วี ไอ พี ได้มาเรียนกับครูสิตาครูสิตาติดกระดุมให้อะทั้ง Millionaire Academy ทั้งคอร์สผู้นำโอ้โหคอร์สผู้นำหลักล้านมันคือสุดยอดอะแล้วคุณยังได้อีกสองคอร์สนั้นฟรีอีกอะ นึกออกปะแค่หกสิบคนคุณรับกำไรเป็นล้านอะถ้าถามคำถามคือมันมีธุรกิจไหนบนโลกใบนี้ที่คุณลงทุนแค่ไม่ถึงแสนแต่คุณรับกำไรเป็นล้านอะ และที่สำคัญเป็นล้านนั้นแต่ละคนของคุณคุณไม่ต้องเหนื่อยสอนเลยอะเพราะแต่ละคนที่เปิดธุรกิจ และมาเป็นหุ้นส่วนกับเราเงินเนี้ยจ่ายมาเป็นหุ้นส่วนไม่พอมันไม่ได้จ่ายแค่เงินนะนักเรียนได้สินค้ากลับไปเป็นแสน ลงทุน แปดหมื่นห้าพัน แปดหมื่นหกพัน คุณได้สินค้าไปเป็นแสน ได้สินค้าไปเป็นแสนไม่พอค่ะ คุณได้วิชา ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างแน่นอน
อืม
และครูสอนคนละเลเวลกันด้วยค่ะชีวิตครูมันเปลี่ยนพัฒนาขึ้นตลอดเวลาครูไม่มีทางที่จะสอนเหมือนเดิม
อืม
เพราะครูเปลี่ยนชีวิตตลอดเวลาครูพัฒนาผลลัพธ์ครูก้าวกระโดด TSW เดือนแรกครูสร้างยอดธุรกิจห้าสิบล้านครูทำได้ไงครูสอนอยู่ในคอร์สผู้นำไงคุณอยากได้หรือเปล่า เออคุณอยากได้คุณคิดว่าวันนี้คุณอยากให้เขาว่าคุณอยากให้คนสำเร็จมาสอนคุณว่าเขาสร้างธุรกิจห้าสิบล้านยังไง ในเดือนแรกคุณต้องจ่ายค่าคอร์สเท่าไหร่ ลองคิดดิ ลองคิด
อืม
เอ้ยคนที่เขาสร้างธุรกิจได้ห้าสิบล้านเดือนแรกอ่ะคุณจ้างเขามาสอนเนี่ยเป็นเป็นโค้ชส่วนตัว
อืม
คุณคิดว่าคุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ค่าเรียน จ่ายเป็นล้านเขาจะมาเปล่า
อืม
ถูกป่ะ
อืม
จ่ายเป็นล้านเขาจะมาเปล่า ที่สำคัญคือ ไม่ได้ลงทุนด้วย
อืม
เขาสร้างธุรกิจห้าสิบล้านโดยไม่ได้ลงทุนด้วย คุณต้องจ่ายเขาเท่าไหร่ คุณคิดว่าเขามีค่าตัวเท่าไหร่ และคุณกำลังได้เรียนกับคนคนนั้นน่ะ
อืม
ผ่านการจ่ายเงินโดยคุณได้สินค้าอีกเป็นแสนเท่ากับคุณได้เรียนคอร์สฟรีอ่ะ
อืม
แค่หกสิบคนคุณรับกำไรเป็นล้าน คนที่มาก็วินค่ะเพราะเขากำลังได้เรียนกับคนที่แม่งสร้างยอดธุรกิจห้าสิบล้านโดยที่ไม่ได้ใช้เงินลงทุน คนที่จ่ายเงินมาเรียนก็คุ้มค่ะแถมได้สินค้าอีกแสนกว่า ลองขายเป็นคอร์สดูซิว่าเนี่ยคุณได้เรียนกับคนสำเร็จจริงอะ ที่เขา หลักฐานมันคาตาอยู่ลูกไม่ต้องพูดเยอะไม่เชื่อก็เรื่องของคุณไง คุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อโอ้ยเพ้อฝันเพ้อเจ้าอ้าวใช่สิก็คุณทำไม่ได้ไง คุณทำไม่ได้ใช่ว่าคนอื่นเขาจะทำไม่ได้อะ คุณเรียนแบบไหนอะถ้าคุณไปเรียนกับคนที่สร้างธุรกิจได้ห้าสิบล้าน ในเดือนแรกและไม่ได้ใช้เงินลงทุนเลยคุณจะเรียนแบบไหน คุณจะเรียนฟังฟังไป หรือคุณจะเรียนแล้วคุณเชื่อว่ากูเป็นได้เหมือนเขาแล้วคุณ action ได้เหมือนเขาคุณรู้สึกได้เหมือนเขาคุณก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเขา